ให้อภัยทำยากแต่ผลยอด ลองถามตัวเองดูซิว่า 1. เราเคยรู้สึกไหมว่า การไม่ให้อภัยใครสักคน อาจเป็นการทำร้ายตัวเองมากกว่าผู้อื่น 2. ถ้าวันนี้เราเลือกให้อภัยคนที่ทำผิดกับเรา ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร 3. การให้อภัยคือการยอมแพ้จริงหรือ หรือแท้จริงแล้วคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ระหว่างที่รอคำตอบจากตัวคุณเอง ลองฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์เดินดิน ที่ยังวางความโลภโกรธและหลงยังไม่ได้ จนมีการกระทำผิดต่อชีวิตซึ่งกันและกัน เรื่องที่หนึ่งไม่มีทาง ณ หมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสาน ชายหนุ่มชื่อหานและหญิงสาวชื่อแก้ว เติบโตมาด้วยความลำบาก หานเป็นคนขยันขันแข็งส่วนแก้วเป็นสาวใจสู้ ทั้งสองพบกันในกรุงเทพเมื่อมาทำงานรับจ้าง หาเงินส่งกลับบ้านหานทำงานก่อสร้าง ส่วนแก้วทำงานโรงงาน ทั้งสองช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนเกิดความรัก และได้เสียเป็นผัวเมียกัน ในช่วงแรกของชีวิตคู่ หานและแก้วทำทุกอย่างร่วมกัน แม้จะเหนื่อยยากแต่ก็มีรอยยิ้มเสมอ นายมิ่งมักมาเยี่ยมพวกเขาและให้กำลังใจ เองสองคนมันคู่แท้สู้ไปด้วยกันเถอะ เดี๋ยวชีวิตมันก็ต้องดีขึ้น แต่เมื่อร้านอาหารเริ่มสร้างรายได้จำนวนมาก หานเริ่มเปลี่ยนไป เขาสนิทกับกลุ่มเพื่อนใหม่ที่ชวนเขาดื่มและเที่ยวบ่อยครั้งหนึ่งในนั้นแนะนำให้เขารู้จักฝ้าย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศ หานเริ่มกลับบ้านดึกและโกหกแก้วบ่อยครั้ง ฝ้ายหลอกล่อหานด้วยคำหวาน เธอพูดว่า พี่หานอยู่กับฉันสบายใจกว่าไหม ฉันไม่บ่นไม่ถามเหมือนแก้วหรอก แม้นายมิ่งจะเตือนว่า หานอย่าให้ความโลภมันครอบงำ ใครๆเขาก็เห็นว่าฝ้ายไม่ได้รักเองจริง แต่หานไม่ฟัง เขาเริ่มถอนเงินในบัญชีไปปรนเปรอฝ้าย ซื้อทั้งของแบรนด์เนมและบ้านหรูให้เธอ ในที่สุด ความจริงก็ปรากฏ แก้วพบเอกสารการถอนเงินที่หานแอบใช้ เธอเผชิญหน้ากับเขา หาน นี่เหรอสิ่งที่เธอทำกับเงินที่เราหามาด้วยความลำบาก แต่หานกลับตะคอกกลับ ฉันเหนื่อยฉันมีสิทธิ์ใช้เงินของฉัน เมื่อไฟหนีไปพร้อมเงินก้อนสุดท้าย หานก็สิ้นเนื้อประดาตัว เขากลับมาขอโทษแก้ว แต่เธอไม่อาจให้อภัยในตอนนั้น ฉันต้องคิดถึงลูก ฉันไม่มีทางอยู่กับคนที่ทิ้งครอบครัวแบบนี้ได้อีก แก้วพาลูกกลับไปที่หมู่บ้าน โดยมีป้าเพนคอยช่วยเหลือ เธอเริ่มขายอาหารเล็กๆที่หน้าบ้าน พ่อใหญ่คำมักมาพูดเตือนสติ แก้วเอ้ย อย่าแบกความแค้นไว้นาน คนที่ทุกข์ไม่ใช่เขาแต่เป็นตัวเธอเอง ในที่สุด แก้วขยายกิจการ จนกลายเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ในตัวเมือง ลูกทั้งสองคนได้เรียนหนังสือดีและช่วยแม่ทำงาน ส่วนหานใช้ชีวิตไปวันๆด้วยการดื่มเหล้า จนสุขภาพทรุดโทรม เขามักนึกถึงคำพูดของนายมิ่ง บางทีความสำเร็จก็เหมือนดาบสองคม ถ้าใช้ผิดมันก็ทำลายชีวิตเอง วันหนึ่ง หานล้มป่วยหนัก เขาเขียนจดหมายขอโทษแก้วและลูกทั้งสองคน แต่ลูกๆปฏิเสธที่จะมาเยี่ยมโดยกล่าวว่า พ่อเคยทิ้งเราเราไม่จำเป็นต้องกลับไปหาเขาอีก ในวันสุดท้ายของหาน แก้วตัดสินใจพาลูกไปเยี่ยม เขากล่าวคำขอโทษทั้งน้ำตา ฉันผิดเองที่ปล่อยให้ความโลภครอบงำชีวิต ขอโทษที่ทำลายครอบครัวของเรา หลังจากหานสิ้นใจ ลูกทั้งสองคนจึงเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีทางที่เราจะมีความสุขได้ หากยังแบกความโกรธไว้ในใจ พวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัย เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และใช้ชีวิตต่อไปอย่างสงบสุข เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สอนให้เห็นถึงความสำคัญ ของความซื่อสัตย์ในครอบครัว และการให้อภัย ที่ช่วยให้จิตใจสงบสุข แม้จะผ่านความเจ็บปวดแค่ไหน การปล่อยวางคือทางออกที่ดีที่สุด เรื่องที่สองเขาชื่ออภัย ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนา ชาวบ้านทุกคนรู้จักชายคนหนึ่งชื่อ อภัย เขาเกิดมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่ของเขามีเพียงอาชีพทำนา และแทบไม่มีทรัพย์สินใดๆติดตัว แต่สิ่งที่ทำให้อภัยเป็นที่รักของคนรอบข้างคือใจของเขาเขามีจิตใจกว้างขวาง ไม่ถือโทษโกรธใครไม่ว่าชาวบ้านจะพูดจาดูหมิ่นดูแคลนหรือแม้แต่ล้อเลียนฐานะของเขา อภัยก็มักวางเฉยยิ้มรับ และตอบกลับด้วยถ้อยคำที่สุภาพเสมอ อย่าโกรธเขาเลยครับพ่อเขาอาจพูดไปเพราะไม่รู้ตัว เราก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อภัยเคยบอกพ่อเมื่อมีคนในหมู่บ้าน ล้อเลียนฐานะยากจนของครอบครัวเขา นายเลิศเศรษฐีที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ในหมู่บ้านเดียวกันมีเศรษฐีชื่อนายเลิศ ซึ่งมีบ้านใหญ่โตมีที่นาและทรัพย์สินมากมาย เขาเป็นคนที่หลงใหลในลาภยศและคำสรรเสริญ เขาชอบโอ้อวดความร่ำรวยและดูถูกคนที่มีฐานะด้อยกว่า วันหนึ่งนายเลิศเดินผ่านอภัยที่กำลังแบกฟืนในทุ่งนา เขาพูดเสียงดังอย่างจงใจว่า เอ็งนี่มันเกิดมาเป็นแค่คนหาเช้ากินค่ำ จะไปมีอะไรเทียบกับข้าได้อย่าฝันสูงเลย แต่อภัยเพียงยิ้มและตอบว่า ทรัพย์สมบัติของพี่เลิศมากมายจริงครับ ผมขอชื่นชมขอให้พี่มีความสุขกับมันเถอะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างงุนงงว่า ทำไมอภัยถึงไม่โกรธและไม่ตอบโต้ แต่เขากลับพูดอย่างนอบน้อม จนทำให้หลายคนรู้สึกชื่นชม เหตุการณ์ที่พลิกผัน นายเลิศแม้จะร่ำรวย แต่กลับเต็มไปด้วยความโลภ เขามักใช้อำนาจกดขี่ชาวบ้าน หลอกยึดที่ดินและขู่เข็นเอาทรัพย์สินจากคนยากจน ไม่เพียงเท่านั้นเขายังทะเลาะกับเพื่อนบ้านบ่อยครั้ง เพราะไม่ยอมใคร วันหนึ่ง เกิดข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างนายเลิศและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนายเลิศยึดที่ดินของพวกเขาโดยไม่ฟังคำขอร้อง หรือเหตุผลใดๆผลที่ตามมาคือ ชาวบ้านเริ่มเกลียดชังและสาปแช่งเขา ในขณะเดียวกัน อภัยที่ยังคงทำงานหนัก และแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้คนรอบข้าง กลับได้รับความรักจากทุกคน ชาวบ้านหลายคนกล่าวว่า อภัยอาจไม่มีทรัพย์สินแต่เขามีความสุขที่แท้จริง ขณะที่นายเลิศมีเงินทองแต่เหมือนอยู่ในนรกทั้งเป็น จุดจบของทั้งสอง เมื่อกาลเวลาผ่านไป ทั้งอภัยและนายเลิศถึงแก่กรรมในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ชีวิตหลังความตายของทั้งสอง กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นายเลิศด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภโกรธและหลง ถูกพญายมราชส่งลงนรก ที่ซึ่งเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับเปลวเพลิง และเสียงร้องโหยหวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนอภัย ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และเมตตา กลับไปเกิดในแดนสวรรค์ ท่ามกลางความสงบร่มเย็นและแสงสว่างที่เจิดจ้า บทเรียนจากหลวงพ่อ ชาวบ้านที่เหลืออยู่ต่างพากันไปหาหลวงพ่อ เพื่อถามถึงความแตกต่างนี้หลวงพ่ออธิบายว่า แม้ตอนยังมีชีวิต นายเลิศก็เหมือนอยู่ในนรก เพราะจิตใจเขาเต็มไปด้วยความทุกข์โกรธและโลภ ส่วนอภัยนั้นแม้จะยากจน แต่จิตใจเขาสงบดุจอยู่บนสวรรค์ ความสุขแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัติหรือชื่อเสียง แต่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของเราเอง ชาวบ้านได้ฟังแล้วต่างนำคำสอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิต และหลายคนเริ่มเลียนแบบความเมตตา และความไม่ถือสาของอภัย เพื่อสร้างชีวิตที่สงบสุขดุจสวรรค์ แม้ในโลกมนุษย์ เรื่องการให้อภัย ไม่ผูกใจอาฆาตพยาบาทและการปล่อยวาง ในทางพระพุทธศาสนา สอดคล้องกับหลายพระสูตร ซึ่งให้ข้อคิดและแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. พระสูตรว่าด้วยการไม่ตอบโต้ความโกรธ พระสูตร ขันติสุตะ เรื่องขันติ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า โกรธตอบโกรธ จะดับโกรธไม่ได้ มีแต่ความไม่โกรธเท่านั้นที่จะดับความโกรธได้ หมายถึง ความโกรธตอบโกรธเหมือนเติมน้ำมันลงในกองไฟ จะทำให้ปัญหายิ่งลุกลาม ดังนั้น การให้อภัยและไม่ตอบโต้ คือการตัดวงจรแห่งความทุกข์ ตัวอย่างชีวิตจริง นายเอ ถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายจนเสียชื่อเสียง แต่แทนที่เขาจะโกรธหรือเอาคืน เขาเลือกทำงานให้ดีที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปความจริงปรากฏ นายเอได้รับคำชื่นชมจากผู้บริหาร ส่วนเพื่อนที่ใส่ร้ายกลับต้องลาออกเพราะถูกจับได้ 2. พระสูตรว่าด้วยการให้อภัย พระสูตร ธรรมทัฏฐานสูตร ในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงการให้อภัยว่า ผู้ไม่ยึดมั่นไม่ถือโทษไม่แก้แค้น ย่อมประสบความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า หลักการ การให้อภัยไม่ใช่เพื่อผู้อื่น แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ การแบกความโกรธไว้จะทำร้ายใจตนเอง ตัวอย่างชีวิตจริง คุณบี เคยทะเลาะกับพี่สาวเรื่องมรดก เธอโกรธจนไม่พูดกันหลายปี แต่เมื่อวันหนึ่งพี่สาวป่วยหนัก คุณบีตัดสินใจไปเยี่ยมและขอโทษ แม้ไม่ใช่ฝ่ายผิด การปรับความเข้าใจครั้งนั้นทำให้ทั้งสองกลับมารักกัน และพี่สาวจากไปด้วยใจสงบ 3. พระสูตรว่าด้วยการปล่อยวาง พระสูตร กลาเถรวัตถุ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า คนที่รู้จักปล่อยวางย่อมไม่ถูกความทุกข์ครอบงำ เพราะความยึดมั่นถือมั่นเป็นรากเหง้าของความทุกข์ หลักการ การปล่อยวางคือการตระหนักว่า สิ่งต่างๆในโลกไม่เที่ยงและควบคุมไม่ได้ การยึดมั่นถือมั่นในอดีตหรือความผิดของผู้อื่น จะทำให้จิตใจเศร้าหมอง ตัวอย่างชีวิตจริง คุณซีถูกสามีทิ้งไปแต่งงานใหม่ เธอทุกข์ใจและคิดแก้แค้น แต่เมื่อเธอเริ่มศึกษาธรรมะ เธอพบว่าการปล่อยวางทำให้เธอมีความสุขขึ้น เธอหันไปเลี้ยงลูกด้วยใจสงบ และสร้างธุรกิจใหม่จนประสบความสำเร็จ 4. พระสูตรว่าด้วยการไม่อาฆาต พระสูตร โกศลสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่ไม่อาฆาตหรือเก็บความโกรธไว้ จะเหมือนน้ำใสที่ไม่ขุ่นมัวใครดื่มก็เย็นชื่นใจ หลักการ ความอาฆาตเป็นเหมือนพิษที่กัดกร่อนจิตใจผู้ถือมัน การปล่อยวางความแค้นจะนำมาซึ่งจิตใจที่บริสุทธิ์ ตัวอย่างชีวิตจริง นายดีเคยถูกเพื่อนบ้านโกงที่ดิน เขารู้สึกแค้นใจแต่เลือกไม่ฟ้องร้องหรือแก้แค้น เขาตัดสินใจปลูกผักในที่ดินที่เหลืออยู่ และช่วยเหลือเพื่อนบ้านคนอื่นๆในที่สุด เพื่อนบ้านที่โกงยอมคืนที่ดินให้ เพราะรู้สึกผิดในน้ำใจของนายดี 5. พระสูตรว่าด้วยเมตตา พระสูตร เมตตาสูตร กรณียตสูตร ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงเมตตาธรรมว่า จงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหมด ทั้งมิตรและศัตรูโดยไม่แบ่งแยก หลักการ เมตตาเป็นธรรมที่ช่วยดับความเกลียดชังและสร้างความปรองดอง การแผ่เมตตาให้คนที่ทำร้ายเราเป็นการปลดเปลื้องความทุกข์ในใจเราเอง ตัวอย่างชีวิตจริง แม่ชีท่านหนึ่งถูกคนในหมู่บ้านนินทา แต่เธอกลับแผ่เมตตาและช่วยเหลือคนที่ใส่ร้าย เมื่อเวลาผ่านไป คนเหล่านั้นกลับมาขอโทษ และกลายเป็นศิษย์ที่เคารพท่าน สรุป การให้อภัยไม่ผูกใจอาฆาตพยาบาท และการปล่อยวางเป็นหนทางสู่ความสงบสุขในใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา มองเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ และไม่ยึดติด ในอารมณ์หรือความขัดแย้ง การปฏิบัติตามคำสอนเหล่านี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และปราศจากความทุกข์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ฝากให้คิด เมื่อเราปล่อยวางความโกรธ และให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา เรากำลังปลดปล่อยพวกเขา หรือกำลังปลดปล่อยตัวเราเอง โชคดีและพบความสุข เมื่อท่านได้ให้อภัยใครสักคน ขออนุโมทนาสาธุ